แก่ช้าลงแน่แค่ปล่อยให้ท้องหิว ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์นะคะ คุณหมอโยชิโนริ นางุโมะนะคะ เป็นแพทย์ชื่อดังของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคุณหมออายุ ห้าสิบหก ปี แต่มีหลอดเลือดเท่าคนอายุ ยี่สิบหก ปี แล้วก็มีสมองอ่อนวัยเหมือนคนอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ที่สำคัญหน้าท่านหนุ่มมาก ทีนี้ท่านมาเผยเคล็ดลับนะคะ ว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยคะสามารถที่จะทำให้อ่อนเยาว์ได้ ถ้าแค่เราปล่อยให้ท้องมันหิวบ้าง เคล็ดลับการทำให้ตัวเองอ่อนเยาว์ลงหรือว่าแก่ช้าลงนะคะ มีตั้งหลายเคล็ดลับนะคะ แต่วันนี้จะมาคุยกันเคล็ดลับเรื่องการปล่อยให้ท้องหิวค่ะ เวลาที่ท้องเราหิวนะคะ กระเพาะเราก็จะร้องโครกครากโครกครากหรือเรียกว่าร้องจอกจอกนะคะ ที่กระเพาะมันร้องจอกจอกเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในกระเพาะค่ะ อย่าเพิ่งรีบกินอาหารนะคะ หรือยังไม่ทันหิวก็กินแล้ว อย่างนี้เราจะไม่ได้ประโยชน์เรื่องของพลังความเป็นหนุ่มเป็นสาวค่ะ ร่างกายนะคะมันทำงานอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ท้องเราหิวจอกจอกเนี่ยค่ะมันจะมีปรากฏการณ์สามสิ่งด้วยกันที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการย้อนวัยของเราค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือ โกรทฮอร์โมน ค่ะ เจ้า โกรทฮอร์โมน เนี่ยจะถูกหลั่งออกมา แล้วมันก็จะทำให้เกิดการไปสลายไขมันนะคะ เอาออกมาเป็นไกลโคเจนหรือเป็นน้ำตาล เพื่อมาเลี้ยงในหลอดเลือดค่ะ นอกจาก โกรทฮอร์โมน จะช่วยเราเผาผลาญไขมันเก่าแล้ว โกรทฮอร์โมน ที่ถูกหลั่งออกมายังมีหน้าที่ในการซ่อมแซมร่างกายนะคะ ทำให้เราคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นสิ่งที่สองที่จะลุกขึ้นมาทำงานเวลาท้องเราร้องจ๊อกๆนะคะ ก็คือยีนเซอร์ทูอินค่ะ ยีนเซอร์ทูอินเป็นยีนที่ยืดอายุขัยคนเรานะคะ เขาออกมาเก็บทำลายเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ เอาทิ้งไปค่ะ แล้วก็เขาจะซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอค่ะ แล้วก็ทำให้เซลล์นั้นกลับสภาพมาเป็นเซลล์ที่ดีเหมือนเดิม สิ่งที่สามก็คือฮอร์โมนอะดิโพเนคตินค่ะ เป็นฮอร์โมนมหัศจรรย์ ฮอร์โมนอะดิโพเนคตินจะทำความสะอาดหลอดเลือดของเราค่ะ เป็นตัวชี้วัดความอ่อนเยาว์ของหลอดเลือดเขามีนิสัยแปลกค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนผอมนะคะ อะดิโพเนคตินจะขยัน แต่ถ้าเราอ้วนแล้วสะสมไขมันในพุงเยอะๆนะคะ อะดิโพเนคตินจะบอกว่าไม่เอาแล้วฉันทำไม่ไหวแล้ว รู้เคล็ดลับแล้ว ต่อไปอย่าเพิ่งรีบกินนะคะ ให้ท้องร้องจ๊อกๆก่อนค่ะ และเราจะได้ประโยชน์ของสามฮีโร่นี้ทำให้เราอ่อนวัยค่ะ